ตัวอย่างข้อนี้นะครับ จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นของ 35,430 นะครับ 35,430 ครูเอามาเขียนตรงนี้นะครับ 3 5 4 3 0 เขาต้องการหาค่าใกล้เคียงนะครับ เต็มหมื่น เต็มหมื่นเนี่ยเราต้องดูหลักพันนะครับ หน่วย 10 ร้อย พัน ก็คือเลข 5 นะครับ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 เราต้องปัดขึ้นนะครับ เราต้องปัดขึ้นนะ ปัดขึ้นตัวนี้นะครับ มันก็จะถูกทดเลข 1 ขึ้นมานะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น 4 ที่เหลือใส่0ให้หมดเลยนะครับ โอเค ได้คำตอบออกมาตรงนี้